เอ่อ สวัสดีครับพี่น้อง
อ่า ปั๊มแล้ว
ย่างเนื้อพร้อม ร้องเพลงพร้อม
สักครู่นะครับผมสวัสดีครับ
อืม
สักครู่นะครับ เรากำลัง
จารย์แม็กกี้จัดให้ ออกจากโรงบาลมากินย่างเนื้อเจ็บท้องอีกซะละบัดนี้ <laughs>
เอาเป็นอะไรเนาะทั้งคุณเนาะ เจ็บ
เมนูช่วงค่ำครับพี่น้องครับผม เมนูช่วงค่ำครับ ก็สิมีย่างเนื้อย่างเนื้อกับ กับเมนูอิหยังครับจารย์นาน
ต้มแซ่บเนื้อครับผม
ครับผม อาจารย์ต้อมสภาพนี้ตั้งแต่มื้อก่อนครับ
ชุดเก่าฮั่นเลย
ครับ อย่าบอกไผเด้อว่าเฮ็ดงานอยู่ศิลปินอีสาน ใส่เสื้อเต็มเต็มแล้วนี่ <laughs> ครับพี่น้องเฮ็ดกินกันเองครับ กลับมาจากร้านแล้วก็มาทำกับข้าวกับน้ำกินกันอยู่ที่สำนักงานนะครับ
มีอยู่ ต้มแซ่บต้มแซ่บ ต้มแซ่บ
มื้อนี้ต้มแซ่บก่อน มื้อรุนจั่งอุเพี้ย
ได้แล้ว
ตากูก็สิหลับแล้ว ว่าสิกินจักชิ้นสองชิ้นก่อนจั่งสิเมือบ้าน ไปไส อยู่ไส ไป ไปนำ ไปนำ เออ ไปนำ ไปนำ เอาพาพี่น้องไปเบิ่งแล้วเนาะ แสดงว่าบ่หนาวแล้ว ก็อากาศเย็นอยู่แม่ อากาศเย็นอยู่ครับ อากาศเย็นอยู่ครับ เอาบักหุ่งไปตำกินนำแหน่ เอาบักหุ่งไปตำกินนำแหน่ อันนี้อยู่สวนเด้อครับพี่น้อง เอา เอาหุ่ง เอาบักหุ่งไปตำกินนำ ได้แล้ว ได้บักหุ่งไปตำแล้วครับ
อืม นี่ครับ นี่ละหม้องที่เรานำหา
เอาเก็บ เอาผัด ผัดไปผัดกะเพรานำบ่
ไปเดี๋ยวพ่อบ่ครับ
เอาบ่ ผัดกะเพรานำบ่รึเอาแค่ย่างก็พอแล้วมั้งเนาะ
ครับย่างครับผม
กับต้ม ไป อิหยังจูน นำก้นมาหยัง
แต่ว่านี่ไหมครับว่าสิเฮ็ดหลายมือได้นี่หามือได้นี่ ดอกแคแกงส้ม
ดอกแค เออ
มีวัตถุดิบทุกอย่าง
จูนมาหยังจูน ฮะ อยู่สวนครับพี่น้อง อยู่สำนักงานรถแห่เรานี่แหละครับ ได้แล้วครับ บักหุ่งครับไปตำ ฮะ บู๊ย อันนี้คือสถานที่
กองดังไฟครับ
ก่อไฟโดยตรง
ครับ ดังไฟ ดังไฟ
นี่จารย์บาสนักดนตรีวงประถมครับ
มือบ่หนาวคือดังว่ะ
หนาวแน่น้อย
ได้บักหุ่งตำแล้วครับ อาจารย์แม็กกี้มาย่างเนื้อสู่กินครับ นี่ เอิ้น ตำบักหุ่งกินเด้อนี่ กูเด็ดเอามาจากสดสดร้อนร้อนจากต้น จากต้นเลยเดะนี่ นี่ก็ดังไฟครับพี่น้องตามประสาคนบ้านนอกครับ อากาศเย็นสบายดีครับวันนี้บ่หนาวเกินไปครับพี่น้อง บักจูน จูน <laughs> รถจอดซื่อซื่อเลยครับนี่ ไปไสบ่ได้แล้วครับรถ ถอดโครงออกไปแล่นรถโดยสารไปได้รถแห่ แล่นรถขนส่งไปได้ <laughs> มาเด้อพี่น้องครับมา ย่าง
อืม ห้ามใส่ห้ามใส่ ไม่ห้ามใส่ อืมโอ้สูงงานเลย โอ้ยใส่มาเพีย พร้อมยัง พร้อมพังยัง งงงง ครับเลย
ผักเราบ่มีบ่ฮึ
อืม บ่แม่นตับไม่ใส่ โอ้ยตับไม่ใส่ เดี๋ยวมันตัวกันไว้เว้ย
มากินนำกันนะครับพี่น้อง
โอ้ย
ครับ
โอ้ย กินตัวกันไหม ตั้งจับ
พากันย่าง ย่างเนื้อกินนะครับ แล้วก็สิมีตำบักหุ่ง แล้วก็ทางพู้นก็สิดังไฟพู้นล่ะครับ ดังไฟติดซ้ำบ่บุ กินข้าวแลงแล้วบ่น้อพี่น้องน้อ มีดเข้าบ่ล่ะ ปาดมือเจ้าของเบิ่งกันน่ะ
เอาอหย่าง
ระวังเด้อกินมาใหม่ๆกินเนี่ยมันดีช่วยด้วยที่ตายเด้
แม่น ฉะนั้นแล้วย่างให้หมู่กินซื่อซื่อ
มากินแล้วครับมามา
นะ อันตรายเด้
มันเป็นมันเป็นน้ำมันซื้อ บางแต่ แบบมันแข็ง
สวัสดีครับผม สวัสดี ทุกท่านนะครับ สวัสดีคุณอุ้มนะครับ หายเร็ว ๆ เด้อ สวัสดีคุณแก้วนะครับผม อยากฟังลำ อ๋อ ครับ
อัปเดตเรื่องอะไรเคสามเนี่ย
แม่นนี่อะไร
เออตั้ง
อืม
แต่คุณไม่ได้
เดี๋ยวเราฟัง
มึงดูไม่เหยียบซ้ำอีกแม่นี่แม่
พูดเลยนะ
เด็กแล้ว ชอบอีกแหละที่หลังพวก
กูไปเขาเขาเห็นไปเป็นทอนงามงามหมดเลย
ว่าเสียดายพื้นนี่ พื้นหักแม่งแต่ผมไม่แม่งแต่
หักไม่เอามาต้องเพิ่งในสาตอนนี้
ว่าหักแม่มูเคยโจมาถมหนาได้ดึงขึ้นเลย
โดน มา
ไปกินเขาไม่ได้ดอก ไปใส่เสียแล้วเราหายใจบ่ออกเนาะเสียหัดคอเราแม่ พ่อได้ไปเอากรรไกรตัดออก เพราะว่าหมามันที่นอนคักแท้ว่า ได้หัดตรงนี้มันพอดีเลย ได้กรรไกรแหกออกเอาตี
ขอบคุณดาวสองร้อยดวงครับ
เปิดดีได้มี พอแล้วพอแล้ว เข้าใจไหม
โอ้ย อย่านักเลงปานนั้น พี่โอขอเพลงมันแปลว่ารักหน่อยครับ
เอ่อแต่เวลาก็ได้ครับผม
เปิดซีนเบิ่งเลยครับผม ฮ้องให้เพิ่นแหน่ เพิ่นส่งดาวมาสองร้อยดวงแล้วครับ
หนึ่ง
มันแปลว่ารัก
ครับ
อ่า ว่าเดี๋ยวเราเป็นการบ้านนะครับผมเดี๋ยวเป็นการบ้านครับ
ของตงชัยนารีครับ
มีกันบ้าง
อ่าตอนนี้ต้องผลงานเพลงเหล่าขาวสาวคู่ครับตอนนี้
ต้อมเอาเก้าอี้มาดูต้อม
ตรงเชนเนอรี่
ครับ ว่าอยู่
ทีเชนรู
ว่าอยู่มันคือมืดแท้บัดนี้บ่เปิดไฟ
สุกแล้วสุกแล้วไอ้ไอ้ไอ้ใส่หน่อยต้องต้องต้องกรอบไม่แซ่บ
ใส่หน่อยจะล้นไปแล้วไหม
มื้อวานนี้เบิดมื้อเบิดค่ำครับ บ่ได้หลับบ่ได้นอนเลยครับ ออดิชันนักร้องนักดนตรีครับ มีแต่ผู้เสียงดีดี มีแต่ผู้เล่นดีดีมื้อวานนี้ครับ
เอาใส่ใส่หน่อยพอดี อันนี้นี่ ได้แล้ว
บัดนี้เดี๋ยวๆๆๆยก เอาข้างหลังเป็นคนย่างเนื้อ บัดนี้ก็เลย นั่งคิดอยู่ครับ นั่งคิดนั่งเบิ่ง เบิ่งรายชื่อนะครับ สำหรับ อ่า คนที่มาออดิชันเมื่อวานนี้นะครับ เพิ่นเล่น เล่นดีทุกคน ร้องดีทุกคนนะครับ ตอนแรกออดิชันอยู่ร้าน บัดนี้เสียงมันดังครับ เสียงมันดังก็เลยได้ย้ายเข้ามารถแห่ ย้ายเข้ามาเล่นอยู่รถแห่ครับ ออดิชันเล่นอยู่เทิงรถแห่เลยครับพี่น้อง
ใส่หน่อยก็ตกเด้อ
นอนก็นอนบ่หลับบาดนี้ เมื่อคืน
พ่อเขาจะเอาสั้นแล้วพ่อ พ่อ ไอ้โอ้สั้นแล้ว
อิหยังเหล้าขาวอะ
เป็นได้ละพูด สองคนนั่น ขาดอีกสองแล้วนั่นเนาะ เนี่ยครับจานเดือนเด้
ย่างเนื้อครับพี่น้อง พอดีจารย์แม็กกี้เลาหัวแต่ออกจาก
ไอ้บุญนะ
โรงพยาบาลเลาบ่สำบาย บ่ได้เป็นโควิดเดะครับ บ่ได้เป็นโควิด บ่มีคนเป็นจักคนอยู่นี่
โควิดระบติดครับผมเราติดแต่โคโยตีครับ
ยกแบนออกไป
ความเบา
ปวดเอวอีกนะ
เจ้ายกขึ้นเร็วแท้ เทิงมื้อวานนี้รถก็สตาร์ตบ่ติด รถสิบล้อก็สตาร์ตบ่ติด แบตเบิด สวัสดีครับ หนาวครับผม หนาวครับพี่น้องครับ หนาว ก็ ก็ไคแหน่กว่ามื้อวานมื้อก่อนครับ อากาศก็เย็นเย็นแหน่จักหน่อย ขอบคุณดาวสองร้อยดวงนะครับผม มันแปลว่ารัก
บอลลอง
เออ ๆ ๆ เกือบลืม เอายืมโทรศัพท์ได้ไหม นี่ iPhone สิบสอง Pro มาเปิดคาราโอเกะร้องเบิ่งกันน่ะ
อืมลองมือเรากำลังเกะ
ได้ยืมโทรศัพท์เขาใช้ครับ มันแปลว่ารัก
ปีนปีนบ่
อ้าวเราคมสุดท้าย
เดี๋ยวเพิ่น สิบ่ให้เราอีก
นี่แน่
ถ้าเพิ่นสิบ่ให้เราอีกเดะ ดาว
ไม่ใช่ไม่ใช่ด้วยแล้ว
เบิดเลยกลมสุดท้ายว่ะ ร้านอีกสามสองกลุ่มสาม
ได้ยิน
โหลดแอป
กลุ่มเสียง
บ่บัดนี้
Shopee วันนี้ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำพบกับสินค้ามากมาย
ต่ำ
พร้อมผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุด
เนี่ย บอก เพราะว่าเป็นของโรงพยาบาล
สวัสดีครับผม สวัสดีทั้งพี่น้อง สองสามคนครับ ฟังเพลงนี้ครับ ร้องสดๆครับ เปิดสดๆ ขอมาโลดครับบัดนี้ เพราะว่าได้ iPhone สิบสอง ร้องแล้วครับ ถึงยังเป็น เตรียมตัวกะสร้าง ถึงความแตกต่างของอ้ายกับนาง คือฟ้ากับเหว ถึงเจ้าบ่สนสักนิดที่ผ่านมา สิบ่เอิ้นมันว่าล้มเหลว เจ้าสิมองว่าดีหรือเลว ก็รู้สึกว่าดีต่อใจ ขอโอกาสแค่สิทธิ์ดูแล บ่แคร์ว่าสิได้คืนเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใคร แต่ก็อยากให้เจ้ารู้ไว้เด้อ มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามาจากใจ ทุกสิ่งที่อ้ายทำไป จุดหมายคือเจ้าเสมอ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยเด้อ สุขก็เตรียมเจ็บก็พร้อมเจอ ก็แค่บอกคำนั้น ย่างเนื้อครับผม <coughs> ถึงยังเป็นคนที่เจ้าบ่เห็นความหมาย ความเป็นไปได้สิมีเท่าใดบ่กล้าสิฝัน ถึงสิ่งที่ทำเพื่อเจ้าตลอดมา สิถูกเจ้าเอิ้นมันว่ารำคาญ ก็หาวิธีทำอยู่อย่างนั้น บ่เคยคิดสิถอดใจ ก็ขอแค่โอกาสได้ดูแล บ่แค่ว่าสิได้คืนเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใคร แต่ก็อยากให้เจ้ารู้ไว้เด้อ มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามาจากใจ ทุกสิ่งที่อ้ายทำไป จุดหมายคือเจ้าเสมอ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดแล้วนะ สุขก็เจียมเจ็บก็พร้อมทนก็ขอแค่ได้บอกคำนั้น
สอง
เจ็บกี่ครั้งก็ยังยืนยันทุกสิ่งที่ทำ
ผู้สาวว่าไง บ่ได้นอนตักเด้อ
นั่นแปล ว่ารัก
ตัดขอบ เดี๋ยวไม่เดี๋ยวนอนตัด
โอ้โทรศัพท์ ห้าจี แล้วเหรอเนี่ย
ห้าจี ครับ
อ้าวเหรอโอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ ไอโฟน สิบสอง Pro Max ครับผมของเมอร์มิกเข้าครับสุดยอดจริงๆ
ได้พอปีบ่
สุดยอดสุดยอด
อยากได้ไหมก็เคียงนี้เอาให้
<coughs>
Lazada แอปสาร
เอาไปแล้วอยู่ว่า
เพลงหยังล่ะบัดนี้ เพิ่นให้ดาวมาสองร้อยว่างั้นก็เลยได้ลองใช้หนี้ครับผม
มันมัก
เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งคอมเมนต์ก่อน
มันมักมันใหม่ลูกมันใหม่หลาน โอ้
ขอบคุณครับสวัสดีครับบ่หนาวครับผมย่างเนื้อกินครับ
กินก็กินไปเรื่อยน้ำหนักหลายแตกโป๊ะเลย
ย่างเนื้อกินนะครับผม
ฮะ นั่นเห็นบ่แม่นบ่
เออ ลองสดๆบ่ได้ใส่อิหยังครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ้าวพี่น้องบัดนี้กินย่างก่อนเด้อครับบัดนี้ครับ
เตรียมตัวซอยแล้วครับ
ผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปซอยก่อนเด้อครับ ซอยถี่ๆซอยห่างๆก็ว่ากันไป ซอยเนื้อครับผมซอยเนื้อ <coughs> ฟังเพลงนี้ครับผม
ขอบคุณ เอาเรื่องอย่างพวกนี้
เดี๋ยวบ่ มันปวดขาบ่กินแล้ว มันนั่น ปีนขึ้นปีนลงอยู่ในรถนี่ พอคัน บัดนี้ หัวแบต หัวขั้วแบต ที่ว่ามันซัดน่ะขั้วรวมมันน่ะโอ้ยขันจังได๋ก็บ่อยู่
เอาครับพี่น้องเดี๋ยว
ได้เอาน็อตเอาหยังเสริมบ่
นะครับเดี๋ยวย่าง
พอซื้อน้ำ
เจ้าต้อง
เนื้อกิน
กันมานำ
เช็ค
ก่อนนะครับ
พอซื้อน้ำกันมานำมาครับ
ซอยก่อนนะ
สิซื้อเฮ็ดอิหยังกันเขาเติมให้ล้วนแล้วบ่ได้
เขาเติมให้แล้ว
บอกผมผมไปเติมเครื่องปั้น
เปิดเบิ่ง เอ้ยเสียงปันบ่นั่นมันง่ายดอก
มันแห้งแล้วครับ
แห้งกับน้ำเป่าเติมก็ได้ตัว
นะครับ ไปแล้วเด้อครับ
น้ำขวด
ขอบคุณและสวัสดีครับ
<laughs>